สวัสดีครับที่นี่ 108NIPPON.com นะครับ สำหรับวันนี้จะมารีวิวหมานะ เจ้าตัวนี้คือลีโอนะครับ ดูเผินๆมันก็จะคือเป็น ชิสุนะฮะส่วนไอตัวที่มากวนอยู่นี่ก็เจ้าโกฮังเดี๋ยวเล่า ตอนหน้าแล้วกัน <coughs> นะ ลีโอนะฮะมันเป็นชิสุผสมปักกิ่งนะครับ นี่ แล้วก็ โดยอุปนิสัยเขาจะไม่ค่อยเหมือนชิสุเท่าไหร่ คือสองตัวนี้ทะเลาะกันบ่อยมาก แต่พอเวลาตอนที่เขาอิ่มแล้วก็ไปกวนประสาทกันนั่นแหละ หน้าตาเขาจะออก สองโทน ในช่วงบางช่วงก็จะหน้าไปทางเหมือนแบบเป็นปักกิ่งเนี่ยให้ดูหน้ากันชัดๆ เนี่ย นั่น เนี่ยดูหาง คือเขาอยากไปเล่นด้วยกันนั่นแหละมาห่างอยากมาก็มาเลยมา โอเคครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวตอนหน้าจะจับเข้ามาเข้าเฟรมแล้วถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย